เจ้าสุนัขที่กำลังวิ่งบนสายพานอย่างคล่องแคล่วก็คือลูกค้าสี่ขาที่เข้ามาใช้บริการใน Port Pets Boutique and Spa ค่ะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายในร่มสำหรับสุนัขแห่งแรกในเมืองอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ต้องบอกว่ายิมสำหรับสุนัขแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเอาใจคนเลี้ยงสุนัขที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นใน ยู เอ อี โดยเจ้าของนะคะอย่างแมนเชอร์ฮามาดีบอกว่านี่เป็นไอเดียการสร้างที่นี่เนี่ยนะคะ มาจากที่เขารู้ว่าเจ้าสี่ขาเนี่ยเวลาไปออกกำลังกายในช่วงหน้าร้อนจะเป็นเรื่องยากมากเลย เขาจึงสร้างยิมขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เจ้าของเนี่ยพาสุนัขมาใช้บริการได้ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะคะ สบายใจได้เลย เพราะว่าเครื่องออกกำลังกายแบบลู่ที่นี่นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อสุนัขโดยเฉพาะเลย ซึ่งเจ้าสี่ขาค่ะ เขาต้องสวมสายรัดที่ยึดกับระบบสปริงเอาไว้ระหว่างวิ่ง ก่อนการให้บริการจะมีการคำนวณด้วยนะคะ ว่าความเร็วที่เหมาะสมของสุนัขแต่ละสายพันธุ์เป็นที่เท่าไหร่ค่ะ โดยการวิ่งครั้งแรกจะเริ่มต้นที่ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็จะเพิ่มเวลากันขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อของสุนัขคุ้นชินกับเครื่องออกกำลังกายแล้ว หลังเปิดยิมได้ไม่นานก็มีลูกค้าจากอาบูดาบีจากดูไบมาใช้บริการจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในเจ้าของที่พาสุนัขมาใช้บริการบอกว่าการออกกำลังกายด้วยลู่วิ่งสามารถกำหนดได้นะคะว่าสุนัขควรจะเดินเร็วหรือช้าแค่ไหน แล้วก็ปลอดภัยกว่าการออกไปวิ่งที่หน้าช่วงหน้าร้อนนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่ง